ค่ะ วันนี้ nanni มีอะไรนะคะ ก็มาทักทายบรรยากาศอาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะคะ ตอนนี้กิฟอยู่ที่โรงแรมแฟร์มอนต์นะคะ ที่วอชิงตันดีซีนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับน้องเสื้อกันหนาวนะคะ ยี่ห้อ Moncler นะคะ เป็นสัญชาติฝรั่งเศสนะคะ ซึ่ง Moncler เนี่ยเขาก่อตั้งมาตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ แถว หมู่บ้านเล็กๆ แถวเคลมองนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจเนี่ยเขาเริ่มมาจากประเภทพวกถุงนอน พวกเต็นท์นะคะ แล้วต่อมาเนี่ยเขาก็พัฒนาว่า ค่อยมาเป็นเสื้อกันหนาวนะคะ เนื่องจากว่าเขาต้องการเสื้อกันหนาวที่สามารถที่จะกันในเรื่องของอุณหภูมิความชื้น แล้วก็ทนต่อความหนาวเย็นนะคะ ในแถบเทือกเขาอะไรต่างๆได้นะคะ เขาก็เลยพัฒนาขึ้นมาด้วย คอนเซปต์ของเขานะคะ ก็จะเน้นในความที่เป็น Luxury นะคะ แล้วก็ใช้ Innovation ในการพัฒนาตัวเสื้อของเขาให้มีน้ำหนักเบาแล้วก็ทนทาน และที่สำคัญที่สุดนะคะ คือสามารถที่จะรักษาอุณหภูมิภายในร่างกายของเรานะคะ ให้ มีความอบอุ่นนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดู ช็อปนะคะ จะเป็น flagship store นะคะ ที่วอชิงตันดีซี แล้วก็ในห้าง Neiman นะคะ กิฟได้ไปสองที่ด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในช็อปกันนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมารีวิวน้อง Moncler ตัวนี้กันค่ะ สำหรับจุดสังเกตนะคะว่ารุ่นที่เราซื้อนะคะเป็นคอลเลกชันไหนนะคะ ก็คือที่ป้ายค่ะเขาจะมีรหัสบอกปีเลยนะคะ เนี่ยค่ะอย่างอันนี้มันจะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งเป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เอ่อ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ก็เป็นรุ่นของกิฟนะคะ แล้วก็จะมีเป็นชื่อรุ่นนะคะ Dares นะคะ อันนี้คือชื่อรุ่นนะคะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือว่าเอ่อ Moncler เขาได้ทำ collab กับ Palm Angels นะคะ แล้วก็มีแบบน่ารักน่ารักเด็กจะแทรกรูปให้ดูนะคะ ซึ่งแบบว่า โอ้โห บาดตาบาดใจ หลาย store นะคะ กับที่เป็นเคาน์เตอร์ในห้างสรรพสินค้านะคะ ความเห็นส่วนตัวนะคะกิฟรู้สึกว่า flagship store เนี่ยก็จะมีตัวสินค้าเนี่ยถ้าเป็นในตัวของเสื้อนะคะ ที่เป็น รุ่นที่เป็นพื้นฐานนะคะ อาจจะมีความน้อยกว่าที่อยู่ในห้างนะคะแต่ว่าความหลากหลายของเอ่อตัวสินค้านะคะใน flagship store จะมากกว่าก็คือจะมีทั้งตัวกระเป๋านะคะ มีรองเท้า มีแว่นกันแดด มีหมวกนะคะ ซึ่งถ้าเป็นในเคาน์เตอร์ของห้างนะคะจะไม่มีนะคะ ก็จะมีแต่ว่าอย่างมากเต็มที่ก็จะมีหมวกผ้าพันคอเสื้อนะคะ แต่จะไม่มีอ c เซสซอรี่อย่างแว่นกันแดดกระเป๋าและรองเท้านะคะ ก็จะมีจุดข้อดีแตกต่างกันไปนะสำหรับความประทับใจแรกนะคะเอ่อนอกจากในเรื่องของตัวยี่ห้อแล้วนะคะ ก็คือในเรื่องของการกันความหนาวได้ค่อนข้างดีมีความบางนะคะ
เขามาก ๆ
ทำให้เวลาเราเดินทางหรือว่าในการแพ็คกระเป๋าไปไหนไกลๆอะค่ะ ช่วยให้คุณ save พื้นที่แล้วก็ประหยัด น้ำหนักแบบอย่างเหลือเชื่อ เนี่ยค่ะ ม้วนแล้วเหลือเท่านี้เองนะคะ แบบว่าน่ารักมากๆเลยนะคะอ่ะเรามาดูdetail อย่างอื่นต่อ ตรงนี้เอ่อ Moncler นะคะเขาเป็นการรับประกันแบบ worldwide นะคะ ก็คือ สอง ปีเต็มไม่ว่าอะไหล่ตรงไหนจะชำรุดซิปจะแตกอะไรก็ตามนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าสามารถที่จะส่งไปที่ช็อปนะคะ แล้วก็ให้ทำการซ่อมหรือเปลี่ยนได้เลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะเรามาดูdetail กันใกล้ๆดีกว่าอ๋อนอกจากนี้นะคะ เอ่อในรุ่นของกิฟเองนะคะเขายังมีตัวกระดุม ที่เป็นอะไหล่เพิ่มเติมมาให้ด้วยนะคะ ก็เป็นความละเอียด ของยี่ห้อของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเซ็ตเซ็ตกระดุมต่อของเขานะคะ แล้ว ก็ รุ่นนี้นะคะก็ลองไปหลายรุ่นด้วยกันที่เห็นในนั้นนะคะ แบบว่าแต่ละรุ่นคือแบบ สวยและมีจุดเด่นมีความ แตกต่างกันไปนะคะ ว่าจะเน้นเป็นในโทนของเออใส่ทุกวัน หรือว่าจะใส่เฉพาะweekday หรือใส่ไปเที่ยวนะคะเขาจะมีแบบว่าหลากหลายดีไซน์นะคะ เพราะว่า Moncler เองเนี่ยหลังๆเนี่ยคือเขาแยกเป็นกลุ่มค่อนข้างจะ เยอะมากนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยค่ะเขาก็มีจัดแคมเปญอย่างกับทางนักร้อง Alicia Keys นะคะ ในการโปรโมท detail กันนะคะ อันนี้คือตัวซิป เนี่ยค่ะ คุณจะสังเกตได้ถึงความอะไหล่ของซิปที่มันแบบว่า แข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็มีความ เป็น Luxury Brand จริงๆอะค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นซิปกระเป๋าด้านข้างนะคะ ส่วนตรงนี้กิฟชอบความที่เขา หมวกของเขาตรงนี้ค่ะ อย่างบางตัวเนี่ยก็จะถอดถอดไม่ได้นะคะ แต่ตัวนี้กิฟชอบเขาก็คือว่าสามารถที่จะถอดตัวนี้ออกมาได้เลย นะคะ แล้วก็แป๊กเนี่ยมีความแบบอือหือ คือดึงแล้วแบบไม่ไม่มีไม่มีชะงักไม่มีแน่นๆอะไรเงี้ยค่ะ มีความลื่นปลื้ดตรงนี้เนี่ยพอถอดหมวกออกมาแล้วใช่ไหมคะ ความละเอียดอ่อนของยี่ห้อเขาอะค่ะ เขาก็ทำแป๊กตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะ ซ่อนตัวแป๊กที่มันต่อกับหมวกเมื่อกี้ ติดกลับลงไปนะคะ
ฝั่ง
ก็จะมีเป็นกระเป๋าสำหรับที่จะให้ซุกมือได้นะคะ ส่วนที่ข้อมือของรุ่นนี้ค่ะ ก็จะเป็นสามารถที่จะปรับนะคะ เอ่อ ให้ข้อมือ กระชับขึ้นหรือว่าหลวมนะคะ นี่ค่ะ ด้านข้างนะคะ ตรงนี้กิ๊บเล็งใส่อะไรรู้ไหมคะ เล็งสำหรับใส่
ใส่เคส
iPod คือแบบ พอดีเป๊ะมากๆ คือเหมาะมากจริงๆนะคะ แล้วก็เอ่อเรามาดู detail ข้างในนะคะ นะคะ เป็น pocket ด้านในที่สำหรับเก็บของได้เหมือนสูทเสื้อสูทนะคะ ตรงนี้เนี่ย คุณจะเห็นความ อะไหล่ที่แบบ เอ่อ ดีมากๆนะคะ เป็นอะไหล่เงินแล้วก็ช่วยในเรื่องของการรูดกระชับต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของการกด กดแล้วรูด นะคะนะคะ เอ่อ ส่วนกระเป๋าก็มีทั้งซ้ายและขวานะคะ ส่วนตัวหมวกนี่นะคะ เราก็สามารถที่จะถอดออกจากตัวเสื้อได้นะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ สามารถมีตัวเอ่อ ตัวรูดนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกกระชับขึ้นนะคะ เวลาเราเจอค่ะ
รู้สึกดีค่ะ
รู้สึกดีกับคุณภาพของเขามากๆเลย ส่วนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงกิ๊บจะลองใส่ให้ดู นี่ก็คือค่อนข้างที่จะโปรเทคขึ้นมาแบบดีมากเลยนะคะ แล้วเราไม่รู้สึก ไม่ได้รู้สึกอึดอัดในการที่คอเขาขึ้นมาถึงขนาดนี้นะคะ แล้วแบบว่า ทำให้มันกันหนาวได้จริงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะต่อหมวกนะคะ เราก็แค่ดึงแป๊กออกขึ้นมาเท่านั้นเอง แล้วก็ ติดแป๊กลงไปนะคะ ก็จะได้เนี่ยค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ สามารถที่จะห่อเอ่อ ตัวคออีกชั้นกันความเย็นได้แบบสุดฤทธิ์จริงๆค่ะเนี่ยค่ะ
กันลมหนึ่ง
ก็ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะดึงได้อีกนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ต้องการหมวกแล้ว เราก็ประมาณอย่างนี้นะคะ แต่ว่าก็ทำให้คอเนี่ยอุ่นมากๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้กิ๊บอยู่ในห้อง ห้องพักใช่ไหมคะ มันก็แบบว่า ไม่ได้ร้อน เอ่อ ใส่อย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ได้รู้สึกร้อนอึดอัดอะไรนะคะ แต่พอออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็อุ่น
สำหรับอีพี
มากๆเลยต่อๆไปนะคะ กิ๊บก็จะนำ เอ่อ บรรยากาศที่น่าสนใจหรือว่าสถานที่ที่น่าสนใจนะคะ ใน ดี ซี นะคะ หรือแม้แต่แหล่งช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็วันที่ สามสิบ นะคะ สามสิบเอ็ด กิ๊บขึ้นไปที่นิวยอร์กนะคะ ก็จะพาไปชมบรรยากาศควันหลงคริสต์มาสนะคะ หรือว่าการเตรียมเขาน์ดาวน์ที่นิวยอร์กนะคะ รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยว หรือแม้แต่ Outlet ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกานะคะณหลังจากนั้นก็กิฟก็จะบินไปที่ข้ามไปที่พอร์ตแลนด์นะคะ ไปชมบรรยากาศธรรมชาติ ไปเล่นสกีกัน แล้วก็ไปตบท้ายที่ซีแอตเทิลนะคะ ก็ถ้าใครที่อยากจะตามไปเที่ยวด้วยกันนะคะ และไม่อยากพลาดนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ หรือว่ากดไลค์คอมเมนต์นะคะ ติชมเป็นกำลังใจ กิฟก็จะยินดีมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ยังไงอย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย